เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาครม.ก็ได้มีการเห็นชอบมติหลักเกณฑ์เร่งรัดแก้ไขปัญหาสัญชาติแล้วก็สถานะบุคคลนะคะกับผู้ที่เข้ามาอยู่ในประเทศไทยเป็นเวลานานแล้วก็บุตรที่เกิดขึ้นในไทยด้วยร่วมๆกว่า ห้าแสน คนปรากฏว่าเรื่องนี้หลังจากที่ครม.เนี่ยมีมติเห็นชอบออกมาก็เป็นสิ่งที่ทางสมช.นั้นเสนอมานะคะก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าเอ๊ะเหมาะสมหรือเปล่าที่จะให้สัญชาติกับผู้ที่เป็นคนต่างด้าวเองที่มาอยู่ในไทยนั้นร่วมๆกว่า ห้าแสน คนแต่ปรากฏว่าเรื่องนี้สิ่งที่วิพากษ์วิจารณ์กันกับบุคคลที่กำลังได้รับสัญชาติไทยก็บอกว่าเป็นสิ่งที่พวกเขานั้นรอคอยมานานแล้วค่ะ นักเรียนนักศึกษาที่เรียนอยู่ในมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตเชียงใหม่ในจำนวนนี้กว่า เจ็ดสิบ คนเป็นบุคคลที่ไม่มีสัญชาติไทยนะคะแต่หลังจากคณะรัฐมนตรีเนี่ยมีมติให้สัญชาติบุคคลที่อพยพเข้ามาอยู่ในประเทศไทยเป็นเวลานานและบุตรที่เกิดขึ้นในไทยก็ทำให้หลายคนนั้นมีโอกาสค่ะได้รับสัญชาติไทย ผู้อำนวยการส่วนสนับสนุนวิชาการมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตเชียงใหม่ก็บอกว่าต้องขอบคุณรัฐบาลที่มีมตินี้ออกมานะคะเพราะว่าการยื่นขอสัญชาติของบุคคลเหล่านี้เนี่ยทำมานานแล้วค่ะ สิบห้าถึงยี่สิบ ปีมันไม่ใช่เรื่องใหม่แล้วก็เป็นสิทธิ์ที่ควรจะได้รับค่ะ
อยู่ในผืนแผ่นดินไทย สิทธิพรบที่เขาพงได้รับตามสัญชาติก็คือตามหลักดินแดนอยู่แล้ว ฉะนั้นไม่มีอะไรแปลกเลยที่แต่ว่าการที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่ ถูกนำมาพูดคุยแล้วก็เหมือนกับว่ากลุ่มนี้เนี่ยคือเป็นกลุ่มใหม่จริงๆแล้วเป็นกลุ่มที่อยู่ดั้งเดิมนะครับตามเกณฑ์แล้วก็มีแนวทางปฏิบัติอย่างชัดเจนในการ ได้มานะครับด้วยด้วยด้วยความเป็นสิทธิพึงพึงที่เขาพึงจะได้รับ
ที่จังหวัดระนองกลุ่มคนไทยตกสำรวจซึ่งมีบัตรประจำตัวหมายเลขหกและประกอบอาชีพประมงก็อยู่ในพื้นที่ในตำบล วาวอำเภอเมืองนะคะก็บอกว่าหลังครม.มีมติเร่งรัดการให้สัญชาติกับกลุ่มกลุ่มชาติพันธุ์แล้วก็ผู้อพยพรวมถึงที่ผู้เกิดในประเทศไทยก็ทำให้ครอบครัวเนี่ยตอนนี้ก็เริ่มมีความหวังที่จะได้รับสัญชาติ นางสาวชาขุนภักดีบุตรสาวกลุ่มคนไทยตกสำรวจก็บอกว่ามารดาเนี่ยเป็นผู้อพยพมาจาก มาอยู่ที่จังหวัดระนองเมื่อครั้งอดีตและมารดาเนี่ยก็พยายามจะขอสัญชาติมาตั้งแต่อายุ
เราไล่ฟังนิดนึงว่า
สิบเก้า
อ่า
ปีแล้วแล้วก็ผ่านมาแล้วกว่า
แหมกับครอบครัวเนี่ย
สี่สิบปี ยังไม่ได้รับสัญชาติเลยที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้มีการยื่นเรื่องก็ติดปัญหาติดขัดมาโดยตลอดค่ะเช่น
มา
ข้อมูลลงผิดกลุ่มไปบ้างสแกนลายนิ้วมือไม่ผ่านบ้างหรือบางครั้งก็มีการเปลี่ยนปลัดอำเภอก็ต้องมีการยื่นเรื่องใหม่เข้าไป การที่ครม.มีมติเร่งรัดการให้สัญชาติเช่นนี้เนี่ยก็จะทำให้มารดาและครอบครัวเนี่ยได้รับสัญชาติและก็จะได้มีสิทธิ์เท่าเทียมกับคนไทยทั่วไปค่ะ
เราไล่ฟังนิดนึงว่า อ่า แหมกับครอบครัวเนี่ย มา
ว่าสันติบาต
มากเลยค่ะ จะทำอะไรก็ไม่สะดวกสักอย่างเลยค่ะ ขนาดว่าฉันเนี่ยจะไปดูลูกที่ปัตตานีอ่ะฉันยังต้องลำบากขี่รถโดยสารก็ยังต้องคือต้องขออนุญาตซื้อรถก็ไม่ได้เป็นเจ้าบ้านเป็นเจ้าบ้านเองก็ยังไม่ได้นะคะบ้านของตัวเองอะค่ะ
อืม อืม
ก็ยังเป็นไม่ได้เลย คืองานก็ทำไม่ได้ ลำบากหลายอย่างอะค่ะ คือว่าชีวิตประจำวันเราจำเป็นต้องใช้นะ